น้ำเดือดปุดๆแล้วด้วยเนี่ย เตรียมเครื่องปรุงก่อนเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก เหลือปลาร้าแค่นั้นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้กันเด้อ หน่อไม้เราก็เก็บมาจากสวนของเราเนาะ อันนี้เนี่ยในในนี้นะคะ หน่อไม้นี่เก็บมาก่อน บ้านสวนมีตังของเราเนาะหน่อไม้ จะมีมีหน่อไม้ มีต้นไม้ หน่อไม้นี่รอบๆไปเลยรอบสระของเรา เนาะ อันนี้เราตัดมาแล้ว ตัดมาเรียบร้อยแล้ว เขากะมาต้ม ต้มก่อนนะคะ ต้ม ต้มให้มันจืดเนาะ จริงๆมันก็กินได้แล้วแหละ มันจืดแล้ว กินได้แล้ว นะคะ ถ้าผู้ใดบ่แกง ก็ไปกินกับน้ำพริกกะปิ กินน้ำยำก็ได้นะคะเนี่ย ต้มเสร็จในนี้เราก็จะมี น้ำใบยะนาง เนาะ น้ำใบยะนาง เอาคั้นด้วยมือหรือตำก็ได้แล้วแต่เนาะ ใส่ในหม้อแล้วก็อีสานเขาก็จะมีข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือก็คือเอาข้าวเหนียวไปแช่แล้วก็โขลก ใส่ในนี้เนาะให้มันข้น ใส่บักพริก ใส่หอม ใส่กระเทียมนะคะลงไป อันนี้เขาก็สิสู่การแกงเนาะเขาก็เอาน้ำเดือดแล้วเขาก็เอาหน่อไม้เขาลง อันนี้แกงแบบ บ้านสวนมีตังเนาะ สไตล์บ้านสวนมีตัง อันนี้เขาบ่มีเตาแก๊สเนาะ เพราะว่าเขาอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นา เขาก็สิเอา ใส่ฟืน โอ้ยควน น้ำตาแตกเบิด ก็เอาใส่เนาะ ใส่ไป ใส่หน่อไม้ที่เขาต้มเรียบร้อย ใส่กับน้ำใบยะนางของเรา แล้วก็ใส่ข้าวเบือลงไป หอมพริกกระเทียมไม่ได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตวางก่อน เดี๋ยวเร่งแก๊สก่อนเด้อค่ะ เร่งแก๊สก่อน เติมแก๊สก่อน แก๊สธรรมชาติเนาะ เป็นฟืนเป็นไม้ในสวนเขาเอง ปุ๊บ เขาก็จะใส่ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนเนาะ เครื่องปรุงเขาก็บ่มีอีหยังหลาย เครื่องปรุงเขา ไอ้บ้านสวนมีตังเขาบ่กิน ไอ้ บ่บ่กินผงชูรสเนาะเขาก็จะมีแต่เกลือ เกลือนี่เป็นเกลือ เกลือวิเศษเด้อ ซื้อมาจากกาฬสินธุ์บ้านคอยเป็นเกลือสินเธาว์ ใส่เกลือสินเธาว์นะคะ ในหม้อเขา แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนิดหน่อย น้ำปลาแดกนิดหน่อย แล้วเขาก็จะมีผักเคียง ผักนะ ผักเอาใส่เนาะ อันนี้เขาได้เตรียม เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผักของเรา ก็จะมี ผักกระแยง ผักขะแยง ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรวะผักขะแยงเหรอ ผักกระแยงเนาะ แล้วก็ใบแมงลักผักอีตู แล้วก็ต้องมีเด้ออีสานแท้ต้องมีลูกโดด ลูกโดดนะคะ ต้องมีลูกโดด เดี๋ยวรอให้แก๊สเราทำงานแป๊บนึงเนาะ ให้แก๊สเขาเร่งแป๊บนึง เดี๋ยวเขาก็จะใส่เกลือนิดนึง อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อแล้วแต่แซ่บไผแซ่บมันบ้านใด กินผงชูรสก็ใส่ผงชูรสลงไปเนาะแต่บ้านเราไม่ได้กินผงชูรส เราก็จะใส่เกลือ แทน เราจะไม่ใส่น้ำปลาเนาะมาเราจะใส่เป็นน้ำปลาร้า แกงหน่อไม้สูตรไทยสูตรมัน อันนี้สูตรบ้านสวนมีตัง หม้อเขาเริ่มจะเดือดแล้วเราก็ใส่ น้ำปลาร้าลงไป สักสอง ช้อน สองทัพพี เนาะ เดี๋ยวก็รอให้เขาเข้าเครื่อง เดือดเข้าเครื่องแล้วก็ใส่ผักทีเนี่ยจะเป็นอันว่ากินได้ เพราะว่าเราอยู่กันแบบ ธรรมชาติอยู่แบบง่ายๆเนาะ แกงเดี๋ยวรอแก๊ส รอแก๊สรอติดเร่งก่อนรอเร่งแก๊สก่อน กำลังเร่งแก๊สโอ้ แก๊สเฮากระแห้งนี่ดอก กำลังนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่เด้อ
ปวดฉี่อ่ะ ปวดฉี่
เดี๋ยวรอแก๊สก่อน ไปห้องน้ำนี่ลูกไปฉี่ในห้องน้ำไป เด็กน้อยอ้วนๆนิดนึง โอ้ฮ้อน รีดไขมันไปในตัว อันนี้หม้อเราก็จะน้ำข้นๆหน่อยนึง แก๊สเรากำลังทำงาน โอ้ยแสบตาเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแก๊สเรากำลังติด เร่งขึ้นแล้วเร่งแก๊สแล้ว เอ็ดไปไฮไป เครื่องปรุงเขาก็ว่ามีหยังหลายใส่แค่ น้ำปลาร้า กับเกลือ แค่นั้นเอง เดี๋ยวรอหม้อเราเดือดปุดๆให้มันปุดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก่อน เราก็ ผ่าฟืนไว้ เป่าแก๊สก่อน แก๊สเราไม่ลุก รอแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ยควัน เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะ ว่าใช้ได้แล้วหรือยัง อันนี้ตามสไตล์บ้านเรา
มันสิโดนน้องอยู่แล้ว
อืม เผ็ดจวดจ้าดกินแล้วชื่นใจ เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกหน่อยนึงเราก็จะใส่ ผักก็เป็นอันว่าเสร็จ แค่นี้ก็แซ่บแล้วอยู่กับ สวนนาเนาะ แก๊สเรา เดี๋ยวเราเอาแก๊สน้อยๆใส่ มันจะได้ลุก ทำไปเหงื่อแตกไป เริ่มลุกลุกแล้ว นี้พอนั้นแล้วเราก็ใส่ใส่ลูกโดดก่อน ลูกโดดนะคะลูกโดดก็คือพริก พริกลูกโดด ใส่เข้าไป เผื่อมีใครชอบกินเผ็ดๆ ใส่ลูกโดดลงไป เดี๋ยวรอให้ น้ำมันเดือดอีกหน่อยนึง วันนี้ ฝนมันตกเนาะฟืนมันเปียกมันก็เลยช้า ช้านิดนึง จะปักก่อน เป่าแก๊สก็จะฟังเสียงกบเสียงเขียดไปด้วยทำกับข้าว ฟังเสียงกบเสียงเขียด ทำกับข้าวไปด้วย ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปด้วย เพลิน นี้ หม้อเรากำลังเดือด เนาะ แก๊สเราเร่งขึ้นมาแล้ว เดือดปุ๊บ เดือดแล้วเราก็ใส่ผักกระแยงก่อน ผักกระแยง ผักกระแยงใส่ลงไป ใส่เพื่ออะไร หอมมันหอมเด้อผักกระแยงมันหอมเลย กดบึบบึบบับบับ ให้ผักกระแยง ยุบนิดนึงก่อน แล้วก็ใส่ผักอีตู่ แล้วก็ชิมดู ก็เป็นอันว่าเสร็จเด้แกงหน่อไม้เรา แกงหน่อไม้แบบบ้านสวนมีตัง นะ คนนิดนึง นะ
แล้วจะมี
สุกเสร็จ
ที่อะไร
เสร็จแล้ว ใส่ผักอีตรูลงไปเด้อ ใส่ผักอีตู แล้วก็ให้เขาเดือดนิดนึง ให้เร่งแก๊สขึ้นให้เดือดนิดนึงเนาะ อันนี้เราไม่ได้ใส่ชะอมเนาะ เพราะว่าชะอมมันโดนฝนเดี๋ยวมันจะขม ฝนมันตกวันนี้ เราก็เลยไม่ใส่ชะอมเราก็มีอยู่ในสวน เนี่ยนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ น้ำดำๆ มาชิมดอกชิมครั้งสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สเราลง เราก็กินได้เลย อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ แซ่บหลายแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อว่าเฮาสิแกงอีหยังมื้อนี้บ้านสวนมีตังขอลาไปก่อนกับเมนูแกงหน่อไม้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ้านสวนมีตัง